วันนี้อยากจะมาเล่าความเป็นมาง่ายๆของครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์นะคะทุกคน ก่อนที่จะมาเป็นครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์เนี่ยครูแองจี้ก็ทำงานด้านขายมาไม่รู้แบบเรียกว่าขายทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันเป็นคนที่ขายเก่งมาก ขายโดยไม่ได้วางเป้าหมายไม่ได้คิดไม่ได้อะไร คือขอให้ได้ขายเถอะเพราะว่าชอบมากๆเลย ขอมายืนมุมนี้เนาะเพราะว่ามุมนี้สวยมากๆค่ะ เนี่ยตอนนี้ท้องฟ้าอากาศโพเพแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นอย่างง่าย ๆเลยนะ เห็นครูแองจี้แบบนี้ก็อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ ครูก็มีลูกโตคนแรกลูกครูก็อายุ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นหนุ่มแล้วนะคะ ก็คือ การการที่เราจะสอนอะไรเด็กวัยรุ่นสักอย่างเนี่ย ค่อนข้างจะยากนะ เป็นแม่สมัยใหม่อะค่ะ ต้องรู้จักหัดการเรียนรู้ว่า เออเนี่ยเราจะต้องไม่เป็นคนเอา เราจะต้องเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำลูกได้นะคะ ตอนที่ครูเลี้ยงลูกมานะตอนนั้นครูก็ อ่าไม่ไม่มีแฟนนะคะ ก็คือเลี้ยงลูกมาคนเดียวค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยครูก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นไอดอลให้กับลูกในทุกๆทาง ในทุกๆทางในด้านดีนะคะ ก็คือเลี้ยงมาโตขึ้นอยากให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโดยผนวกกับครูเนี่ยทำงานด้านขายมา ยี่สิบ ปีก็คือครูหยิบจับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมาขายได้หมดทุกอย่าง ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ ทำมาเป็นเงินให้กับครูแองจี้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะมาเป็นโค้ชหรือเป็นครูเนี่ยก็คือครูแองจี้คิดว่า เราต้องเริ่มวางแนวทางให้กับตัวลูกเรานะคะ แล้วก็คนใกล้ชิดเนี่ยมักจะเข้ามาถามครูแองจี้บ่อยๆเลยอยากจะบอกว่าความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ครูจึงเริ่มคิดเลยว่าเออเริ่มเริ่มมีคนถามเราเยอะมากขึ้นมากขึ้น แสดงว่าเราอะในสายตาของผู้คนเนี่ยเห็นเราเป็นคนที่มีความชำนาญในด้านงานขายหรือว่า ชำนาญในเรื่องของการเขาเรียกว่าถ้าสินค้าชิ้นใดตกมาอยู่ในมือของครูแองจี้เนี่ยครูแองจี้จะ ทำทุกอย่างให้มันทุกการตลาดทุกวิถีทางทำให้มันขายได้แล้วก็ได้ยอดเติบโต เพราะว่าครูคิดในใจตลอดเวลาครูคิดอย่างเดียวว่า ฉันคือคนที่ขายเก่ง ฉันคือบุคคลที่เป็น top sales ฉันเป็นคนที่ จะนำความภาคภูมิใจมาให้กับครอบครัวอะไรแบบนี้ครูก็เลยตัดสินใจว่ารวบรวมความรู้ทั้งหมดด้านงานขายประสบการณ์ทั้งหมด ยี่สิบ ปี มาเป็นครูแองจี้ในวันนี้นั่นเองค่ะ และคำว่าสอนสร้างแบรนด์ก็หมายถึงว่าเป็นการสื่อความหมายว่าไม่ว่าเราจะขายอะไรก็ตาม เราต้องหัดรู้จักสร้างแบรนด์นั้นๆ ให้ลูกค้าเป็นที่จดจำก่อน ไม่ใช่มาถึงมาขายก่อน สมัยก่อนเนี่ยคือมาถึงขายได้เลยนะคะ มาถึงโพสต์กระจายโพสต์โพสต์โพสต์ยิ่งโพสต์เท่าไหร่คุณยิ่งขายดี แต่ตอนนี้มันเป็นลีลาการขายแบบใหม่ โดยเฉพาะปี สองห้าหกหก นะคะ เราจะต้องมีวิธีการปรับด้านจิตใจเราด้วย จิตใจคุณต้องพร้อม mindset คุณต้องพร้อม mindset คือ ความคิด ความคิดสมัยใหม่ค่ะ จะมาคิดรูปแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นการหาเสียงในสมัยนี้นะคะ ยังจำเป็นที่จะต้องใช้ออนไลน์เข้ามาช่วย หรือ TikTok เข้ามาช่วยนะคะ หลายหลายคนเนี่ยยังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ยังใช้แบบเดิมๆ คือลงหาเสียงพื้นที่โดยตรงแค่เพียงทางเดียว หรือป้ายหาเสียง แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งเป็นอขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะ คนหนุ่มไฟแรงแต่ใช้ TikTok เข้ามาช่วย เพราะว่าอะไรออนไลน์ตอนนี้ทุกคนมีมือถือในมือถูกต้องไหมคะ มือถือเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูประวัติคนคนนั้นเลย แล้วก็อยู่ในมือถือเรา เราอยากจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเราสนใจคนนี้เราจะควักขึ้นมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การสร้างแบรนด์สักอย่างจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สร้างแบรนด์ให้เขารู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆมาถึงมาขายขาย ไม่มีใครจำคุณได้ และพอการสร้างแบรนด์เนี้ยก่อนที่มันกลายมาเป็นเนื้อเรื่องการเมืองได้ไงไม่รู้นะ คือมาฮอตแล้วก็แรงมากๆเลย เนื่องจากว่าเขาได้เขาเรียกว่าครองใจเด็กรุ่นแบบยี่สิบกว่าไปไปสามสิบกว่าเนี่ยเขาครองใจได้เลย เพราะว่าการเข้าถึงคนเนี่ยมันต้องเข้าถึงให้หัวให้ถึงหัวใจค่ะทุกคน มันจะแค่ผิวเผินไม่ได้ ถ้าเราสามารถทำให้คนเข้าเข้าใจสิ่งที่เราเป็น